แอน จักรพงษ์หยุดออดิชั่น เลือกเฮียรักแท้ แจงเหตุผลไม่เลือก3หนุ่ม รับผิดใช้ผู้ชายคนอื่นประชดรัก แอน จักรพงษ์ประกาศหยุดการออดิชั่น เลือกเฮียเป็นรักแท้ แจงเหตุผลไม่เลือก3หนุ่ม ขอโทษแสดงอาการเอาชนะ รับใช้ผู้ชายคนอื่นเป็นเครื่องมือในการประชดเฮียหลังจากผู้หญิงข้ามเพศหมื่นล้าน แอน จักรพงษ์ที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย แถมรวยเป็นอันดับ 3 ของโลก ออกมาเปิดใจกำลังออดิชั่นชายหนุ่มเพื่อตามหาความรักแท้ในชีวิต โดย 4 หนุ่มที่กำลังออดิชั่นคือเบนจามินหนุ่มอังกฤษ หรือที่เรารู้จักกันคือเฮียเบอร์1 คลินต์บอนแดด อดีตแฟนหนุ่มของอดีตนางงามจักรวาลแคทริโอนาเกรย์ หรือพี่หมีเบอร์ 2 เคิร์กบอนแดด น้องชายของพี่หมีเบอร์ 3 และกัปตันนักฟุตบอลตุรกีเบอร์ 4ล่าสุด แอน จักรพงษ์โพสต์ผ่านทาง Facebook หยุดการออดิชั่นว่า Stuck with you แปลว่าติดอยู่กับคุณ เฮียคนเดียว ไม่ต้องพูดมากเข้าใจหรือยัง หยุดการออดิชั่น กราบขอบพระคุณยายคุณย่าที่ให้คำแนะนำดีๆกับลูกคนนี้เสมอ ถึงแม้ดิฉันเป็นคนดื้อไม่ฟังใคร รวมถึงแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจแอนมาโดยตลอดโดยช่วงนี้เฮียกับแอนคุยกันมากเกี่ยวกับการบริหารอนาคตร่วมกัน เฮียได้รับตำแหน่งเป็นรองประธานบริษัท และต้องทำงานที่ต่างประเทศ เฮียยืนยันที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนจะมาเป็นหัวหน้าครอบครัว สิ่งที่เราทั้งคู่ต้องทำก็คือการรักษาคุณค่าทางหัวใจ เพื่อให้กาลเวลาและพรหมลิขิตเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ารักนี้เป็นของเธอจากนี้และตลอดไปในช่วงอดีตที่ผ่านมา แอนย้ำอีกครั้งว่า แอนขอโทษทุกคนที่แสดงอาการต้องเอาชนะให้ได้ ผ่านทางหน้าจอทีวีทุกรายการที่ไป ซึ่งความรักไม่ใช่ธุรกิจ แต่มันยิ่งเจ็บก็ยิ่งรักจริงๆ อยากให้ทุกคนเข้าใจแอนและลูกเหมือนกัน แอนรู้สึกไม่ดีที่ใช้ผู้ชายคนอื่น เป็นเครื่องมือในการประชดเฮีย และพูดจาแรงๆออกหน้าสื่อ เพื่อให้เฮียรับรู้ถึงความโกลาหล แต่คนที่เจ็บเองก็คือแอนเสมอแอนยอมรับว่าหลงหนุ่มๆเหล่านั้นในอดีต โดยเฉพาะหมีคนโต แต่แอนไม่เคยรักเลย จนเขาเกือบบ้าที่รู้ว่าทำยังไงเขาก็มาแทนเฮียไม่ได้ ซึ่งในมิวสิกวิดีโอสั่งหัวใจให้เลือกใครไม่ได้ ล้วนเป็นคำพูดของคลินต์จริงๆ ไม่ได้มาจากสคริปต์ใดๆ ทุกช่วงเวลาที่อยู่กับแต่ละคน มันเป็นเพียงแค่การคลายเหงาชั่วคราว แต่ต่อมาก็รู้สึกสงสารที่ให้ความหวังกับพวกเขา ซึ่งความสัมพันธ์กับผู้ชายทั้งหมดแอนขอยืดอกยอมรับด้วยใจนักเลงว่าในอดีตแอนไม่ควรถลำปล่อยให้มันเกิดขึ้นทั้งทางกายและใจ ตอนนี้แอนต้องยุติมันทั้งหมดโดยการไม่ต่อวีซ่าให้ใครทั้งสิ้น โดยเฉพาะหมีใหญ่ที่ส่งกลับไปตั้งแต่ปลายพฤศจิกายนปีที่แล้ว แอนก็ยังคุยกับแม่เขาอยู่เสมอ แต่ไม่ขอคุยกับเขาและส่งเงินผ่านคุณแม่เขาด้วยความห่วงใย ส่วนหนุ่มตุรกีกลับไปแล้ว1เดือน ก็คงจะช็อกเหมือนกันที่เราไม่หยิบยื่นโอกาสให้เขากลับมาอีกแต่เราต้องแข็งใจ กัปตันเป็นคนน่ารักและดูแลความรู้สึกแอนดีมาก ซึ่งเขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หมีใหญ่เกรี้ยวกราดรุนแรง ถึงกับชูนิ้วกลางให้กับกลางกองถ่าย ด้านน้องหมีตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยกับแอนได้เดือนกว่าแล้ว ก็คงต้องเคลียร์ให้ชัดว่าเหลือสถานะเพียงแค่พี่น้อง และช่วยเลือกสาวๆที่ชอบเขา สนิทกับเขา หรือมาขายขนมจีบเขาอยู่ ไม่งั้นคงก็ต้องยกเลิกวีซ่าเหมือนกันแอนต้องเด็ดเดี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมด และขอเพียงแค่รักเดียว ถึงแม้อดทนกับการรอคอยก็ตาม ท้ายที่สุดแอนถามเฮียสั้นๆว่ายกโทษให้แอนได้ไหมกับเรื่องทั้งหมด เฮียก็ตอบสั้นๆเช่นกันว่า ผมก็มีส่วนที่ทำให้มันเกิดขึ้น พูดไปแล้วได้อะไร นอกจากเดินหน้ารักแอนต่อไปเท่านั้นเอง รักที่สุด สุดที่รักของฉัน รักเฮียคนเดียวค่ะในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอให้ฟ้าบันดาลลิขิตแล้วกัน เฮียกับแอนและลูกทั้งสอง จะทำให้ดีที่สุดค่ะ รักแฟนคลับทุกคนด้วยความซาบซึ้งจริงๆค่ะ ด้วยรักจากหัวใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด